ออมตังแอปพลิเคชันที่จะทำให้การเงินของคุณเป็นเรื่องง่าย สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนขั้นตอนง่ายๆ ในการสมัครใช้แอปพลิเคชันออมตังกันนะคะ วิธีการติดตั้งและการสมัครสมาชิกของแอปพลิเคชันออมตังกันนะคะ ใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS กดเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันออมตัง กดค้นหาพิมพ์คำว่าออมตังหรือออมตังเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปที่สมัครสมาชิก โดยเลือกได้ทั้ง สาม ช่องทางดังนี้ค่ะ หนึ่ง Facebook สอง Google Account สาม ลงสมัครด้วย Apple เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ เมื่อติดตั้งพินใหม่ หก หลัก เพื่อยืนยันตัวตนในการเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันออมตังค่ะ สามารถเข้าไปเรียนหลักสูตรตามความรู้ทางการเงินออนไลน์ของคุณได้เลยนะคะ และใช้เครื่องมือทางการเงิน เครื่องมือบัญชีรายรับรายจ่าย ฟรีได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันออมตัง ให้ไปดูลักษณะ สาม ขีด ซึ่งอยู่ด้านบนสุดซ้ายมือ เพื่อทำการบันทึกข้อมูลนะคะ คลิกโปรไฟล์ คีย์ข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่อาศัย ข้อมูลตามนโยบาย รัฐหนี้นอกระบบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพ และรายได้ค่ะ เมื่อกดยืนยันข้อมูล หน้าจอจะปรากฏดังภาพ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการบันทึกข้อมูลซึ่งสามารถเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชันออมตังได้เลยค่ะ โดยคลิกที่ค่าเริ่มต้นการใช้งานนะคะ